สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจ้ะจะได้เอียงใส่กล่องเนาะสิแกงสิแกงเห็ดค่ะทุกคน แกงเห็ดเนาะค่ะเนาะ มามาค่ะทุกคน หม้อนึงกับหุงข้าวหม้อนึงกับแกงเห็ดค่ะทุกคน เบิ่งเด้อค่ะ สิให้เบิ่งเนาะ แกงเห็ดเหลืองใส่หน่อไม้ค่ะทุกคน หม้อนี้เฮาหุงข้าวค่ะทุกคน หุงข้าวแบบนี้เอาบ่ค่อยสิใส่หม้อหุงข้าวไฟฟ้าเนาะ อันนี้ก็คือจะแกงเห็ดค่ะทุกคน แกงเห็ดเหลืองเนาะ แกงเห็ดเหลืองอ่ะน้องเพิ่นให้มานี่แหละค่ะ แกงใส่กับหน่อไม้เนาะ แต่ว่าหน่อไม้นี่อัน หน่อไม้นี่มีนิดเดียว <laughs> หน่อไม้มีนิดเดียวแกงใส่เห็ดหมดแล้วเอ้ยแกงอันซุปกินหมดแล้ว ที่นี่ก็สิมาแกงใส่เห็ดเนาะ น้ำในหม้อนี่ก็คือเฮาตำตะไคร้ตำหัวหอมตำพริกแล้วค่ะ เราก็จะเอาหน่อไม้ใส่ลงไปค่ะทุกคน ทำกินง่ายๆทุกคน บ่ได้ยากเด้กับข้าวนี่ เฮ็ดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บกินโลดได้ บ่แต่ว่าสิยาก เห็ดนี่ก็สิใส่ลงไปหมดนี่ล่ะทุกคน น้องเพิ่นให้มาเนาะ น้องสาวหล่าให้มา เห็ดนี่ เดี๋ยวน้ำน้ำก็จะออกเนาะทุกคนน้ำเห็ดก็จะออกเนาะ เขาก็จะปิดฝาไว้ก่อนนะทุกคนรอให้เห็ดสุกนะทุกคนนะเดี๋ยวจะพามาดูกันค่ะ เห็ดเราก็สุกได้ที่แล้วทุกคน ที่นี้เขาก็จะเติม ผงนัวลงไปค่ะ อยากแซ่บหลายก็ใส่หลายค่ะแซ่บหน่อยก็ใส่หน่อยเนาะค่ะทุกคน ใส่รสดีไปจักหน่อย เดี๋ยวเขาสิใส่หลายแนวเนาะค่ะน้ำปลาน้ำปลือ ใส่ลงไปค่ะ ใส่น้ำปลาถ้าทำกับข้าวต้องให้มีกลิ่นหอมต้องใส่น้ำปลาที่ลดลงไปนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปนะคะทุกคน การจะไม่ใส่เยอะนะใส่พอแบบ ให้มันหอมๆนะ ใส่พอให้มันหอมๆก่อนนะทุกคนนะ นี่คือมันสุกเรียบร้อยแล้วทุกคนนี่คือมันสุกเรียบร้อยแล้วเนาะ อัน รู้สึกว่าเห็ดจะหลายกว่าหน่อไม้นะทุกคนเนาะ กินไม่ยากค่ะทุกคนกินง่ายๆ อืมบนัว เทรสดีลงไปอีกค่ะทุกคน แล้วก็ใส่น้ำปลาลงไปเพิ่มความอร่อยค่ะทุกคน ซีมอีก อืม <coughs> บัดนี้แซ่บแล้วบัดนี้ นี่ค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบ ใบนางรักลงไปค่ะทุกคน ใบนางรักที่เราน้องเอามาให้ด้วยพร้อมกับเห็ดนี่แหละ ใส่ใบนางรักลงไปด้วย ให้มีกลิ่นหอมเนาะค่ะทุกคนเนาะ มันบักน้ำบักหยังกับบ่มีใส่หรอกใส่แค่นี้ละพอ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วทุกคน เป็นยังไงคะง่ายบ่คะ มาเด้อจากทุกคนมากินน้ำกันมาทุกคน ง่ายๆนะคะนี่นะคะ แกงเห็ดใส่กับหน่อไม้ซื่อๆนี่ล่ะแซ่บๆ